สวัสดีครับ ชื่อพระตาธาร ชุตินฺธโรครับ ก็ก่อนบวชก็คือก็เป็นฟรีแลนซ์ครับทำงานเป็นฟรีแลนซ์ก็เอาจริงก็คือถ้าพูดตามตรงเลยก็คือปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่แย่มากๆสำหรับผมก็ หลายเรื่องเจอปัญหาหลายเรื่องสภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็บวกกับว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะพอดีที่ต้องการที่จะบวชอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจบวชเข้ามาครับ ก็กลับไป สิบสอง ปีก่อนครับ สิบสอง ปีก่อนเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ ผมบวชเณรตีไปว่าประมาณ สิบสอง อายุ สิบสอง ครับอายุ สิบสอง ปีก็บวชเณรอยู่ ก็บวชไปหนึ่งเดือนบวชช่วงซัมเมอร์เนี่ยแหละครับพอบวชเสร็จปุ๊บก็ตั้งเป้าหมายไว้กับตัวเองว่า อ่ะ เมื่อเราถึงอายุที่เราสามารถบวชพระได้เราก็จะบวชพระอีกรอบและนี่ก็คือเป็นการทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ ในฐานะชายไทยในฐานะแบบผู้ชายคนหนึ่งครับ การเป็นสมณเพศก็มันก็ต้องให้ความรู้สึกต่างอยู่นะครับเพราะว่ามันแค่ห่มจีวรมันก็เหมือนมันมีอะไรบางอย่างมา อยู่ในกำมือเราแล้วมันอยู่ในกำมือเราแล้วว่า นี่คือพระ เราห่มจีวรตอนนี้เราคือพระเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของพระเราต้องปฏิบัติตามรูปแบบของพระ พระปฏิบัติยังไงบ้างเราก็ต้องปฏิบัติตามครับมันก็เหมือนเป็นการเหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันเพราะว่า มันทำให้ เรา เขาเรียกเหมือนเราออกจาก comfort zone ของตัวเองด้วยว่าโอเคเราอยู่ในฐานะฆราวาสพอเราอยู่ในสมณเพศเราก็ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเอง ชีวิตแบบพระพาก็ ความเรียบง่าย ตรงๆตัวเลยครับคือความเรียบง่ายเพราะว่าเป็นพระก็คือเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเราทำอะไรเราก็ทำเป็นรูทีนเราตื่นเช้ามาเราสวดมนต์เรานั่งสมาธิเรากวาดลานวัดฉันเช้าฉันเพล นั่งสมาธิสวดมนต์วิปัสสนาเดินจงกรมแล้วก็นอนมันไม่มีอะไรให้เราคิดเยอะมาก ครับ ธรรมะแก้ทุกข์ได้จริงครับเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกไปก็คือ ธรรมะมันก็คือประสบการณ์นอกจากประสบการณ์เนี่ยมันก็คือคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งก็มาจากประสบการณ์ของพระพุทธเจ้านั่นแหละที่ได้ เรียนรู้ได้นั่งวิปัสสนามาเพราะว่าในเมื่อถ้ามันคือประสบการณ์มันก็คือสิ่งที่สามารถใช้ได้จริงเพราะสุดท้ายแล้ว การที่เราจะเกิดอันนี้จากคำสอนพระพุทธเจ้าเลย พอมันมีทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นมา เราอ่ะมีความทุกข์มันก็ต้องมีสมุทัยสมุทัยก็มีนิโรธนิโรธแล้วก็มรรคซึ่งมันก็เรียงต่อไปอย่างนี้มันถึงจะสามารถดับทุกข์ได้ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้กับทุกอย่างจริงๆ ถ้าพูดตรงก็คืออารมณ์ที่ไม่ดีหรือว่าอารมณ์ที่มันทำให้รู้สึกไม่พอใจสุดท้ายแล้ววิธีที่ง่ายสุดก็คือ เดินออกไป ครับก็แค่เดินออกไปจากมันแค่นั้นเอง ถูกยั่วยุมันถูกยั่วยุได้หลายแบบครับก็อาจจะเป็นยั่วยุทางอารมณ์อารมณ์โกรธมันก็คือความโลภโกรธหลงเนี่ยแหละครับ ก็ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องรับรู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร เอ้ความโลภโกรธหลงมันเกิดจากอะไรความยั่วยุนี้มันเกิดจากอะไรเราก็ต้องหาทางที่จะแบบรับมือกับมันคือโอเคเราต้องรับรู้ก่อนว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ถ้าเรารับรู้เราก็สามารถที่จะ หาคำตอบจากมันได้ว่าโอเควิธีที่จะจัดการกับมันต้องทำยังไง สมาธิทำให้มีจริงครับเพราะว่าเอาจริงคือเทียบจากการที่ผมก่อนบวชกับหลังบวชเนี่ย คือเรื่องสมาธิมันก็หลักๆก็คือใช่กับเรื่องการทำงานเพราะว่าการทำงานสุดท้ายมันก็ต้องมีสมาธิใช่ไหมครับแต่มันก็ผมก็ไม่สามารถคุมได้ไม่นานเท่าที่ควร แต่พอมาบวชเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบเหมือนนั่งสมาธิได้นานขึ้นผมมีสมาธิที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พอมันมีสมาธิมันก็สามารถที่จะจัดการอะไรกับชีวิตตัวเองได้มากขึ้นครับ เอาจริงแล้วก็คือผมมองว่าการบวชเนี่ยมันก็หนึ่งมันเป็นหน้าที่ของชายไทยเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าการบวชมันก็คือเหมือนการทำหน้าที่กับตัวเองแล้วสุดท้ายแล้วการที่จะทำหน้าที่แบบเหมือนทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ย ถามว่าการบวชมาทำให้พ่อแม่สบายใจมันก็ใช่มันก็ทำให้พ่อแม่สบายใจ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้สบายใจสุดก็คือการเป็นคนดีครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าเป็นสิ่งที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่แม้ว่าจะบวชหรือไม่บวชก็ตาม เป็นคนดีครับเป็นคนดีต่อสังคมแค่นั้นเลยครับง่ายๆ ก็ธุดงค์นะครับที่เรียกว่าแบบไปธุดงค์ชัดเจนที่สุดเลยก็คือที่วัดหินหมากเป้งที่หนองคาย ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น เลยละกันก็คือเป็นแบบเข้มแบบเข้มข้นเลยนั่งสมาธิวันละหกชั่วโมงอะไรอย่างนี้ ก็นอกจากว่าจะเหมือนเป็นการฝึกวินัยแล้วเนี่ยก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยทำชีวิตให้เป็นรูทีนทำให้มัน simple ทำให้ชีวิตมันอ่ามันเรียบง่าย มันก็เหมือนการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งครับรู้สึกสบายใจก็มีความสุขดีครับ